ก็ตรงที่ กระท่อมของแบโจเนี่ยนะครับ ก็มี คลองล้อมล้อมรอบนะฮะแต่งคลองล้อมรอบ สวยงามมาก ข้ามคลองก็มีสะพานเล็กๆนะฮะมีสะพานเล็กๆข้ามไปนะครับ เดี๋ยวก็จะไปคุยกับเจ้าของกระท่อมหลังนี้นะครับ เจ้าของกระท่อมหลังนี้นะฮะ ว่ามาปลูกกระท่อมไว้กี่ปีแล้ว แล้วปลูกอะไรบ้างนะครับ ในสวนเล็กๆแห่งนี้
ฉีด ตัดทิ้งไปเลย แล้วผมซื้อแล้วมุดปีหน้าอาจจะมันจะออกดอกปีนี้ไอ้ปุ๋ยเคมีผมผมไม่ใช้เลย
อืม อืม
ใช้เฉพาะปุ๋ยคอกนะ
ใช้ปุ๋ยคอก
ไอ้ปุ๋ยขี้เป็ดขี้ไก่ขี้
สวัสดีครับผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับ มาพามาทุ่งนานะครับ มาดู การ ปรับที่หนึ่งไร่นะฮะให้เป็นสวนที่สวย มีทั้งสวนมีทั้งบ่อเลี้ยงปลานะครับ ของแบโจนะครับ อันนี้คือแบโจนะฮะแบโจแบโจแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับกับผมชื่อนายมะดารีอาลีครับอยู่หมู่สามของตำบลลีดนครับอำเภอเมืองยะลา
บ้านอะไรนะตรงนี้เขาเรียก
บ้านตัวนี้เขาเรียกว่าบ้านบางงนริงครับ
บางโงนาริงนะครับอ๋อนี่ฮะข้างละข้างหลังนี่คือเป็น
ครับผม คือบ่อบ่อปลานะครับ
บ่อนี่นี่บ่อปลาเนี่ยโอ้สวยมากนะฮะบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมาก ตอนคือก่อนหน้านี้ตรงนี้เป็นพื้นที่เป็นยังไงแบบ
พื้นที่เมื่อก่อนแล้วก็เป็นพื้นที่นาครับ
เป็นนา
เป็นนานาร้าง
อ๋อครับผม
นาร้างอ่ะตรงนี้
นาร้างไม่มีใครทำอะไร
ครับ ไม่มีใครทำอะไร
อ่าซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อผมซื้อตอนนั้นก็ประมาณเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
อ่าเจ็ดหมื่นแล้วก็
พื้นมันกี่ไร่นะเนี่ย
ก็หนึ่งไร่
ไร่เดียวไร่เดียวเจ็ดหมื่น
ไร่เดียวเอง ครับ
อ๋อไร่เดียวเจ็ดหมื่นพอซื้อมาเสร็จปุ๊บ
พอเสร็จปั๊บ
แบทำอะไรก่อน
ก็ก็ผมก็คิดว่าผมจะทำทำสวนผสมผสานก็เลยก็ไปหาเฒ่าแก่ไอ้ขับรถไมคโคร
อ่า อ่าไปหาแล้วรถแมคโครมาขุด
รถรถไมคโครมากดถามถามว่าคุณยาวเท่าไหร่เนี่ยที่ดินอะไรเขาบอกว่าเอาหนึ่งหมื่นผมว่าโอเคโอเค
อ่า อ๋อครับอืมอ่า
แกก็มาขูด ผมก็จ่ายไปเลยหนึ่งหมื่น
ครับขุดไปหนึ่งหมื่นขุดขุดสระนี่เราวางแผนไว้ไหมว่ามันจะเป็นรูปอะไรรูปบ่อบ่อรูปสระของเราเนี่ยบ่อเลี้ยงปลาของเราเนี่ย
เอาที่แท้จะนะผมที่ที่ที่สร้างมานั่นแหละจะสร้างเป็นเป็นบ่อสี่เหลี่ยม
อืมครับ
จะเป็นสี่เหลี่ยม
อ่า
ไปแค่ทำสวยแหละสี่เหลี่ยมเรียบร้อยก็
อ่าอ่า
ก็อยู่ๆประมาณสองสามเดือนนะ
อืม
มันซุบลมซุบลม
อ๋อมันธรรมดา
เลี้ยวนี่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
เพราะพื้นที่มันเป็นทราย
ใช่ครับเพราะว่าพื้นที่นั้นมันเป็นทรายครับดินดินทรายมันไม่เคยติด
อืม ครับ ครับ
เลยก็มันอะไรซุบลมซุบลงอะไรก็เลี้ยวแล้วมันเป็นอย่างนี้เหมือนลูกกล้วยแล้ว
อ่า <laughs> จากสี่เหลี่ยมมันก็กลายเป็นรูปรูปอะไรไม่รู้
แล้วก็ ไม่รู้ไม่รู้อะไรไม่รู้ลูกกล้วยอะไรไม่รู้อาจจะเป็นอะไรกลมยาวไปเลย
อ่า เออ
เออ
แต่สวยดี แต่สวยดูผมผมดูผมดูแล้วมันสวยดีนะปรับพื้นที่ได้สวยดี
นั่นเหรอ ครับครับ
อ่ะในแต่ละวันนี่แบโจทำทำอะไรบ้าง
ก็วันทั้งวันก็งานเยอะเป็นงานส่วนตัวนะนะ
ครับ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าอะไรนะทำสิ่งทุกอย่างเป็นงานส่วนตัว
อืม
เลิกจากงานอ่าอ่าบางครั้งก็ผมไปอบตพอไปอบตก็เลิกประมาณสามครึ่ง
ครับ
สามครึ่งปั๊บผมก็ไปดูแลก็คือหัวก็มีเก้าตัวเป็ดประมาณร้อยกว่าตัวแล้วเดี๋ยวนี้เป็ดเทียบประมาณร้อยกว่าตัวก็ไก่บ้านแล้วพวกเนี้ย
อ่า ในหนึ่งไร่พื้นที่หนึ่งไร่ที่เราขุดที่มันสวยๆอยู่อย่างนี้เนี่ยเออแบโจปลูกอะไรบ้าง
ครับ ก็ปลูกในนี้ก็ เป็นทำอะไรอะสวนผสมผสานผมปลูกต้นเงาะก็มีมะม่วงก็มี
อืม อืม
อ่าทุเรียนก็มีมะพร้าวก็มีไอ้ต้นขนุนก็มีมีเยอะแยะไม่รู้อะไร
อ่า เยอะแยะนี่เดี๋ยวอย่างนี้มะม่วง
อ่าไอ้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 นั้นมะม่วงเบานะ
เอามะม่วง มะม่วงเบาเอาอ๋อ
ครับมะม่วงเบานะผมว่าปีหน้าถ้ามาเที่ยวมาดูผมว่าออกผลแน่
ออกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแบโจเดิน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 พาชมพาชมเลย
อ่า ครับครับ อ่า
อันนี้ต้นเงาะ
อันนี้ต้นเงาะอันนะอันนี้ก็ปีประมาณปีหกเดือนผมปลูก
อืม ปีหกเดือน
ครับปีหกเดือน
ปีหกเดือนสูงเกือบสามเมตรแล้วเนี่ย
อ่าก็ผมผมผมปลูกเดือนตุลาถึงเดือนตุลานับตั้งแต่ตุลาถึงถึงเดือนนี้
ครับ ครับ
กี่กี่เดือน
โอ้เดือนตุลาป
ก็นับดู ตุลาถึงตุลาคือสิบสองใช่ไหมอ่าแล้วก็พฤศจิกาธันวามกรากุมภาเดือนนี้มีนา
ี สิบสองอ่าตอนนี้ก็ มีนา อ่าครับผมโอ้ปี
เนี่ย อืม
กว่าโอ้
ไอ้นี่แหละชาวบ้านพูดว่าปลูกอะไรมันไม่ขึ้นหรอกถ้าเรายกล่องไอ้นี่ไม่ขึ้นเพราะว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรปลูกก็ลองดูก่อน
อืม ครับ เออ ใช่แต่ดินดีมากดินดีมากแสดงว่าหรือว่าดินมันเป็นดินทรายหรือว่าแบโจเอามามาปรับมาปรับดินอีกที
อ่า ครับครับ ดินทรายดินทราย ไม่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 เลยเฉพาะดินในเนี่ย
อืม ครับ
ผมยกล่องขึ้นมาก็ปลูกเลย
อืม
ปรากฏว่าโอ้มันจะปลูกนะต้องยกอ่าตั้งไว้ประมาณหนึ่งปีแล้วก็มันค่อยปลูกผมว่ายกไว้หนึ่งปีมันแข็งตายแล้วก็จะขุดได้ยังไง
ครับ อ่าอ่า
เออถ้าเราเราปลูกไม่มาก็ปลูกเลยเออมันจะแข็งก็แข็งไปจ้ะ
ปลูกเลย เออ คือคือเราขุดขุดจากบ่อแล้วก็เอามากลบ
เอาเอาเอามากบข้างบน
กลบกลบแล้วปลูกเลย
อ่าปลูกเลยปลูกเลย
อ๋อครับเออ
เพราะว่าต้องต้องใช้เวลาเร็วอ่ะ
ครับอืม
ผมก็มองดูว่าถ้าถ้าเราวางไว้แบบเป็นชาวบ้านเราพูดว่าไว้วางไว้ประมาณหนึ่งปีผมโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
มันแข็งแล้วก็ต้นหญ้าแล้วมันจะขึ้น
มันมันแข็งขุดไม่ได้ อืม
รกไปหมด
อ่าครับไปเดินลองเดินเดินเดินชมสวน
ครับครับ
สวนแบโจหนึ่งไร่นะครับเป็นสวนผสมนะครับเป็นสวนผสมซึ่งมีทั้งกล้วยทั้งอะไร
ครับ อืมก็
ผลผลิตผลผลิตที่เก็บขายได้ตอนนี้มีอะไรบ้าง
ก็ตอนตอนนี้ก็เพราะว่าหมดแล้วไม่มีอะไร
อ๋อคือ
อ่าอ่าหมดแล้ว
คือที่คือคือที่ขายไปก่อนหน้านี้เป็นอะไร
อ่าเขา ที่ผ่านมาก็ปลูกแตงกวา
ครับ
แล้วก็ปลูกถั่วถั่วฝักยาว
ครับ
แล้วก็มะเขือพริก อ่าสองสามสี่อย่างก็ปลูกเต็มแล้วมาก่อนในนี้นะ
อืม ครับ
อ่าเนี่ยผมเลิก
อ่า
เลิกกิจกรรมตรงนี้ก็เหรียญก็ดูแลเฉพาะอ่าไม้ยืนต้นนี่แหละ
อืม
อ่า
ไม้ยืนต้นนี่อันนี้ต้นอะไร
อ่าคนนี้เขาเขาเรียกว่าลูกต้นจำปาดะ
อ๋อจำปาดะอ่า
จำปาดะอ่าจำปาดะ
จำปาดะคล้ายๆขนุนนี่นะขนุนจำปาดะ
จำปาดะ อ่ามันคล้ายๆกันนู้นนี่แหละผมว่าถ้าจำปาดะอยู่
ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ต้นขนุนก็ต้องอยู่ต้นขนุนอยู่จับประดาก็ต้องอยู่
อืม ครับโอ้
เพราะว่ามันคล้ายๆกันอ่ะพวกนี้มันใช้ไอ้เปลือกยางเปลือกไม่มียางอ่ะ
อืมครับ
ถ้าไอ้นี้ไอ้นี้ทนได้ไอ้นี้ก็มันทนได้ถ้าไอ้นี้ตายมันก็ต้องตาย
อืม ครับโอ้
คิดอย่างนั้น
เออมีความสุขนะ
<laughs> มีความสุข
ดูเราได้อยู่กับต้นมงต้นไม้อ่ามีตรง
อ่า ผมกลับเหนื่อยๆนะเข้ามา
ครับ เข้ามาสวนเราเนี่ย
มานั่งที่ที่กระท่อมอ่ะ
อืม
ก็สบายนั่งกินกาแฟแบบ
เออ ใช่
แบบธรรมชาตินั่นแหละบางทีก็เพื่อน
ครับ
มาคุยกันสี่ห้าคนอย่างนั้นแหละคุยโม้เรื่องอะ
อืมตรงนี้เป็นที่รับแขกได้ด้วย
ครับ
ดูดูดูนะครับคุณผู้ชมเนี่ยเป็นสวนนะฮะตอนนี้ต่อไปทุเรียนก็คงจะโตโตโตขึ้นเนี่ยแค่ปีกว่าๆนี่
เออ ปีกว่า
ปลูกได้ขนาดนี้ทุเรียนนี่ถือว่าเซียนมากเพราะทุเรียนเป็น อ่าพันธุ์อะไรบ้างครับแบบแบบแบบโจมามาดูหน่อยมาดูหน่อย
ก็ ก็ จะ อันนี้ อันนี้รู้สึกว่า กัน เออ
ต้นอ่าพันธุ์อะไรหมอนทองอันนี้หมอนทองอ๋อ
มันมันทองมันทอง อ่ามันทองไอ้นู่นก็มันทองกัน
ครับอ๋อแล้วแล้วปลูกผสมกันไปเลย
ผสมกันมันทองก็มีกันยาวก็มีชะนีก็มีสังกิงก็มี
อ๋อหมูสังกิงก็มี
เออมีมีครับแต่ไม่มีไม่หลายต้นนะ
อืม
มันสังกินก็ประมาณสี่ต้นเท่านั้นเอง
ครับก็เราปลูกผสมไปในใน
อืมที่ปลูก ครับครับ
ในพื้นที่หนึ่งไร่ของเรา
ในพื้นที่เพราะว่า ใช่พอเข้ามาแล้วบางคนถามแล้วมึงสังกินมีไหมเราก็ได้คุยเหมือนกันแหละนะถ้าไม่ตายแล้วก็อ๋อมีเหมือนกันสองต้นนะไปดูลูกเป็นไงมันกันอย่างนั้น
อืม อ่าว่ามีอ่ามีเหมือนกัน ครับอื มนะฮะ
<laughs> อยากจะคุย
นี่คุณผู้ชมดูนะครับ เป็นสวนที่ แบบเข้ามานี่ธรรมชาติธรรมชาติดีมากนะฮะนี่ใครจะนึกว่ายะลานี่ จะมีพื้นที่แบบนี้เหมือนคล้ายๆทาง ทางอีสานเหมือนกันนะครับดูมีทุ่งนานะฮะเห็นไหมฮะ
ทุ่งทุ่งทุ่งนาตอนนี้ก็เชื่อมต่อจนถึงนู่น
มีทุ่งนา ครับ อืม
จนถึงลำใหม่ลำลำใหม่ครับถึงลำใหม่
ถึงถึงไหน ถึงลำใหม่เลยฮะอ๋อตรงนี้ถึงลำใหม่เลย
มาทะลุถึงลำใหม่เลย
อืมครับ อ้าวนี่นี่กำลังยกร่องปลูกอะไรมั่งเนี่ยครับเนี่ย
ก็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 ปลูกกับแตงโมครับ
อ๋อแตงโม
ปลูกแตงโม ฟางไอ้ไอ้ไอ้เมล็ดพันธุ์อะไร
อืม
อะไรกาบิโดอะไรนั้นไอ้ลูกใหญ่ยาวแหละ
อ่า อ๋อแตงโมแบบแบบแบบพันธุ์ยาวๆ
อ่าพยายามที่ลูกดำๆน่ะที่เขาขายอยู่อ่ะ
อ่า อันนี้คือทดลอง
ทดลองทดลองแต่ปลูกแล้วปีที่แล้ว
ครับอ่าอ่า
ดินตรงนี้หวาน
อืมหวานนะ
หวานผมผมรู้สึกว่าโอ้ทำไมมันหวานวะ
อืม
แล้วชาวบ้านว่ามันอยู่ที่ดินนะถ้าดินทรายอย่างเนี้ยรู้มันจะหวาน
ครับ มันชอบ
มันชอบ
ชอบดินหวานอืมครับ
เออ ก็ก็ก็ปลูกที่ผ่านมาก็ไม่กี่หลุมที่ประมาณห้าสิบหลุมโอ้โหกินไม่หมด
อืม ครับ
กินไม่หมดใครมาผมไม่ได้ฝากให้กลับบ้านเลย ใครมาคุยกับผมเอ้าพาให้ลูกกับเมียกิน
อ๋อ อ๋อคือคือคือเนี่ย
ไม่ได้ขายไม่ได้ขายครับ
ไม่ได้ขาย
ไม่ไม่
เอ่อเขาใช้ใช้เวลาใครมานี่ก็เป็นของฝากเลย
อ่าก็แจกไปให้เลย
อืม
บางทีก็เจ้าหน้าที่จะมาเยี่ยมเจ้าหน้าที่พวกอบตอะไรเนี่ยเออมาเยี่ยมที่บ้านเจ้าโอ้ไปไปไปเจอกระต้อนจู
อ่าครับ อ๋อครับครับ
เออของกินที่นั่นมีนะ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาดูบ่อปลาหน่อยทีนี้บ่อปลา
อ่า
บ่อปลามีบ่อมีปลาอะไรบ้าง
<laughs> ปลาก็มันมีหลายอย่างไม่รู้
หลายอย่างนะ
ไม่รู้ปลาอะไร
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลองให้แบโจให้อาหารปลาหน่อย
โอ้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงปลาแล้ว
อืม
ปลาให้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 อาหารนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกระท่อมนี้ก็สบายมากนะฮะดูดูดูกระท่อมดูกระท่อมแบโจก่อนกระท่อมนี้ก็สบายเป็นแบบเอ่อกระท่อมกระท่อมริมสวนริมทุ่งจริงๆ
เออริมทุ่งจริงๆนี่แหละที่สร้างมาล่ะ
เออ ครับ
สร้างมาแล้วผมสร้างบ้านไม่เป็นนะ
ครับอันนี้สร้างเอง
แล้วก็ สร้างเอง
โอ
ผมก็จะจ้างถามถามชาวบ้านจะเอาเท่าไหร่เขา
้
ผมตอบเอ่อถามว่าหนึ่งหมื่นเอาไหม
อืมครับค่าแรง
แกก็เงียบอ่าค่าค่าแรงอ่ะ
ครับ
ไม้อะไรผมจะแบกมาถึงทีนี้หมด
อ่า
คุณสร้างอย่างเดียว
ครับ
เขาบอกว่าเออได้ได้ได้ผมรอก็ประมาณหนึ่งก็เขาบอกว่าประมาณสองอาทิตย์
อ่า ครับ
ผมรอหนึ่งเดือน ยังยังไม่มาทำไอ้สองเดือนก็ไม่ไม่มาทำก็ไม้ก็โดนฝนโดนแดดนะผมกลัวเสียก็เลยก็ผมก็ไปซื้อเรื่อยไปซื้ออะไรอะอุปกรณ์อะทำเอง
อ่า ครับ อืม มาทำเอง โอ้
ก็ทำคิดมั่ง
เหรอ
ไอ้ไม้กลมเนี่ยมันลำบากนะ
ครับ
อ๋อมันมันลำบากเออ
อืมอืมใช่ใช่ อ๋อนี่ทำเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดิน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 ไปดูกระท่อมแบโจหน่อยก่อน
ซื้อ กับกับกับ
อ่าเดินไปดูกระท่อมแบโจ โอเค ได้เลย
ออกกันเล่นว่าวอยู่
อันนี้โอ้โหว้าวว้าวเนี่ยเนี่ยนะทางนี้นะครับอาชินะฮะภัทรพล อ่าฝั่งนู้นอ้าวอาชิเป็นไงโอ้นี่นี่เป็นสะพานข้ามมาที่ที่ขนำที่กระท่อมของแบโจนะครับ
อ่าครับครับ
นี่สบายมากนะฮะดูมีมีรังมีรังนกกระจอกเอามาติดโอ้เป็นเป็นขนำเป็นกระท่อมที่สบายนอนที่นี่ไหมหรือว่ากลับไปนอนที่บ้าน
อากาศเย็น ผมนอนครับ
เออเหรอ
บาง บางวันก็กลับบางวันก็ขี้เกียจก็นอน
อ่านอนกระท่อมเลย
อ่านอนที่กระท่อมเลยเพราะว่าผมมีครบ
อืม ครับมา
มีครบตามหมอหุงข้าวแก๊สตะละเม
เอ่อกินข้าวที่นี่ได้เลย
กินข้าวที่นี่เลย
โอ้ยอดเยี่ยม
โอ้ไม่ต้องห่วงอ่ะเรื่องนี้นะ
ครับ โอ้นี่นี่นี่ทั้ง
นี่อันอันที่แท้จริงเนี่ยนะ ถ้าบอกล่วงหน้าจะมาจะมาเที่ยวเนี่ย
ครับ
ผมจะทำซุปเป็ดลวกไก่
โอ้โห
โอ้มานั่งกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าคราวหน้า
อ่าคราวหน้าคราวหน้าแล้วกันบอกพี่สันเราก็ได้
อ่าคราวหน้า อ่า ครับผมครับ
ว่าเออมาจะมาแล้วอีกสามวันจะมาผมจะแจมโพรม
เออครับผม
แจมโพรม
อ้าวเดี๋ยวแบบทีนี้กุยทะตรงตรงนี้ก็ปลูกทั้งพริกทั้งอะไรไว้เลย
อืม
โอ้ปลูกพริก
ว่าปลูกอย่างนี้เพราะว่าไอ้นี่มาเราต้องใช้ทุกวัน
ครับ
เราต้องกินทุกวัน
อืม
แล้วก็ปลูกเล่นๆเดี๋ยวลองลองดูว่ามันจะขึ้นไม่ขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็ปลูก เออก็อยู่ดีๆเออมันขึ้นไปมาเรื่อยๆแล้วสวยแล้ว
อืม ครับ
มันก็เนี่ยมันโดนฝนอ่ะฝนลงทุกวันทุกวันอ่ะไม่ได้เรื่องแล้วผมว่าอาจตายแล้วแต่มันไม่ตาย
อ่าครับ อ่า
ก็โชคดีกัน
โชคดีนะเป็นพริกพริกพวกพริกขี้หนูพริกอะไรนะ
โชคดี อ่าไปไปกินหนูเนี่ย
เอาเดี๋ยวมาดูปลาหน่อยสิปลาแบบ
อ่าปลาดุกปลา
แบโจเนี่ยมีปลาอะไรบ้าง ปลาปลานี่จับบ้างเรียงครับ
ก็บางทีก็จะกินก็จับ
อ๋อ
นะแบบแบบขายแล้วผมไม่เคยขายหรอก
อ๋อครับ
อืมไม่เคยขายหรอก
ครับ
เราเลี้ยงนะเพื่ออะไรอ่ะ อ่ะ เพื่อ
โอ้โห
เพื่ออะไร
อุ้ยมี
เวลาเวลาเครียดเวลาอะไรนั้นเอาอาหารให้ปลากินแล้วก็มองดูกันนุก
เอ่อ ไม่เครียดละ
ไม่เครียดแล้วหนุกใจ
อืมครับ
อืม
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลย
ไอ้เรื่องอันนี้ผมทำอะไรทำทำด้วยใจนะ
อืม ครับ
อืมไม่ได้คิดว่าไอ้ไอ้กำไรอย่างนี้ไม่ไม่ผมไม่ได้คิดไอ้เรื่องกำไรผมไม่เกี่ยว
อืมครับ
ไม่เกี่ยว
โอ้นี่มันมีปลาอะไรบ้างเนี่ย
ปลาดุกก็มีนะ
ปลาดุกก็มีเออปลาดุก
อ่าปลาดุกก็มีแล้วปลานิ่งแล้วก็
ปลาดุกปลานิล
ปลาทับทิมอะไร
อ่าปลาทับทิมโอ้เลี้ยงปลาผสมเลย
อ่าผสมอะหลายอย่างแล้วมีครบ
ครับ
เดี๋ยวมามาแหละ ให้มันรู้ให้อาหารแล้วก็มา
อืม ครับโอ้ แล้วตอนน้ำมามันไม่มันไม่ไป
มันไม่ไปผมบอกแล้วนะผม เดินเวียนไปบอกว่ามึงยังขึ้นมานะมึงขึ้นมามาอะไรมึงเข้าหม้อหลัก กูต้มจริงอ่ะ
<laughs> คุยกับปลารู้เรื่อง
เพียงกับปลา
คุยกับปลารู้เรื่อง
มึงต้องอยู่ในบ่อเนี่ยมึงอย่าไป
เออครับ
มึงขึ้นมาแล้วก็กูแทงกับจมูกอันนี้แหละ
เออ
ก็เลยแกก็ขึ้นมาก็ลงลงต่อ
เออก็ลงไปเออ
คุยไปก็เดินรอบอย่างนั้น
โอ้ตัวใหญ่ฮะตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่นะฮะ เออแต่วันนี้ต้องขอบคุณพี่ละวินนะครับช่างละวินที่ได้พาทีมงานของเรามา มาเที่ยวชมบ้านแบโจตรงนี้นะครับ
ตอนนั้นเขาไม่ได้อยู่บ้านถ้าเขาอยู่บ้านเลยนะผมว่าเขาเนี่ยแหละเป็นเป็นผู้สร้างกระท่อมหลังนี้
อ๋อใช่ใช่
เพราะเดี๋ยวนะเขาไม่มี
เออ
เออเขาตอนนั้นเขาอยู่รู้สึกว่าเขาทำงานอยู่ที่หาดใหญ่
เอออยู่เดี๋ยวให้แบโจเอ่อเล่าให้ฟังหน่อยจะการใช้ชีวิตมีชีวิตอยู่แบบนี้เป็นยังไงมันมันสบายยังไง
ผมก็แบบใช้ชีวิตอย่างเนี้ยคือว่ามันสบาย รู้สึกว่าใจน่ะโล่งทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
เวลาผมทำงานอะไรก็โดนชาวบ้านด่าแล้วก็เครียดพอเครียดปั๊บผมมาแล้วมานั่งที่กระท่อมแห่งนี้
ครับ
เอาอาหารปลาให้กินให้กินดูปลาแล้วมันหายหมดเลย รู้สึก
อืม
โล่งหมดเลยสว่างเลย
ครับ
ว่าเออนี่เป็นยาสักอย่างหนึ่ง
อืมครับ
แก่แก่ตัวเราเออไม่ใช่ว่าเรานั่งอยู่เครียดก็ยิ่งเครียดเครียดก็ยิ่งเครียดเพราะว่าจะทำอะไรก็ไม่รู้จะทำอะไร
ครับ อืม
เรามีสักอย่างอะไรเราสร้างไว้เนี่ยไอ้ตัวนี้เรามาเป็นยารักษา
อื
รักษาตัวเราเอง
ม ครับอืม
ผมกลับไปบ้านนะผมกลับไปบ้านนั่ง เครียดเครียดเหมือนกันเอาเอาเอาขึ้นไปเอา เอาอาหารไก่ละโรยให้กินให้เป็ดอะไรกินก็มองดูชาวบ้านผ่านทำอะไรเจ้าอ๋อให้อาหารเป็ดเยอะนะอืมมากี่ตัวที
อืม อ่า
ประมาณสามร้อยตัวตอนนั้นแหละทำมายังไม่ได้ครบเราตอนนั้นผมเหลือสามสามร้อยตัวเป็ดเป็ดไข่อ่ะ
อ่าครับ ครับ อืม
ว่าโอ้สนุกดีนะ
ครับ
ก็สนุกดีเหมือนกันล่ะไอ้จะเครียดก็เครียดแต่พอพอมาดูตรงนี้มาหายเครียด
อ่าครับ
เออไม่ต้องกินยาแล้วผม แค่บ้าอย่างนี้ก็จบ
อ่า มามาไปอย่างนี้หายเครียดแล้วอ่าสบายแล้วอ่า
นะ หายเครียดแล้วหายเครียดแล้ว
ครับผม
เออ
เอา อ่าครับคุณผู้ชมครับนะฮะวันนี้ก็มาได้มาคุยกับแบโจสบายสบายใจนะครับโอ้เป็นคนที่แบบสบายใจอยู่แบบสบายเลยจริงๆนะครับใครที่อยากจะมานั่งคุยมาพูดคุยที่ บ้านแบโจบ้านอะไรนะเมื่อกี้
บ้านบากุนริงครับ
บาโกนริงนะครับอ่าตำบล
ครับผม ตำบลลิดลอำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับ
ลิดลอำเภอเมืองยะลานะครับเนี่ยก็มาดูนะโอ้ก็ดูบรรยากาศเนี่ยสวยงามนะครับบรรยากาศเนี่ยเห็นไหมฮะบรรยากาศนี่
ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็สบายสบายดีจริงๆครับ
สบายเออสบายมากลม
เออลมก็พัดมาวิววิววิว
เย็น ครับลมลมเย็นดีมาก
ลมเย็นดี
นะฮะ ขอบคุณแบโจนะครับเอาแบโจบอกเบอร์เบอร์โทรศัพท์หน่อยไหนๆก็เป็นอบต แล้วก็ถ้าเผื่อใครจะมาเยี่ยมเนี่ย
อ่าที่มาเยี่ยมก็ได้ครับเบอร์ของอบตของจูก็
ครับ
ศูนย์แปดเก้า
ครับศูนย์แปดเก้า
แปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปด
หกหนึ่งเจ็ดศูนย์
หกหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับแบโจนะครับเป็นอบตด้วยแล้วก็มาทำ
ครับ ครับ
พืชผักสวนผสมผสานนะครับเอาไว้ดูเล่นๆนะฮะ
อ่ามันก็ว่าผสมผสานอ่ะ อ่าใช่
เป็นเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีให้ชาวบ้านด้วยนะครับขอบคุณแบโจนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ กระท่อมนี้ก็แบโจทำเองนะฮะทำเอง เนื่องจากว่าโมโหชาวบ้านโมโหช่างช่างไม่มาทำให้สักที แบโจจัดการทำเองเลยนะครับ อ่า